ปีที่แล้วนี่ผมผูกปีป่วยเลย และผมก็เป็นทั้งไข้หวัดสองพันเก้า
โชคดี
ปลาย กันยายนก็เข้าอุดเส้นเลือดในสมอง
โชคดีมาก
แล้วก็นอนที่โรงพยาบาลประมาณเดือนกว่า เดือนเศษๆนิดๆต่อมาพอโรงพยาบาลปุ๊บก็เนี่ยฮะคอเนี่ย คอหอยยังมาถึงกระเพาะเนี่ยก็กลืนอาหารไม่ได้กลืนน้ำกลืนอาหารไม่ได้ แล้วก็จากนั้นมามกรากุมภามีนาเพิ่งทราบว่าเมียผมกลายเป็นทอม ก็คือตอนนี้แกก็แบบโกหกแบบ โกหกแบบเล็กๆน้อยๆโกหกหมดเลยครับและตอนนี้ก็ไปเช่า เช่าหออยู่ด้วยกัน นะครับ เขาจะกลับบ้าน อาทิตย์หนึ่งเนี่ยเอ้ยเจ็ดวันเอ้ยสัปดาห์หนึ่งไม่เกินสามวัน แล้วจะกลับมาตอนประมาณสัก หลังสี่ทุ่มขึ้นไป ก็กลับมา ผมก็งงเป็นไก่ตาแตกเหมือนกันนะว่าเกิดอะไรขึ้นกับผมและอีกอย่างหนึ่งก็คือ แล้วผมมีการเปลี่ยนที่ทำงานด้วย ครับจากนั้นอาทิตย์ที่แล้วผมมาที่วัดก็ลืมพระห้อยไว้ในห้องน้ำชายก็พระหายอีก ตอนนี้ผมก็เลย อาทิตย์ที่แล้วนี่ผมแบบ จิตใจแบบ ตกต่ำมากเลยก็คืออยากจะไปฆ่าเขาอะ
ฆ่าใคร
ฆ่า
ฆ่าทอม
ฆ่าทอม ทั้งฆ่าทั้ง คือกะว่าเหมาอะครับ
เหมาใจเลย
เหมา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 เลยแต่ก็พอดีคิดถึงทางทางวัดนี้ก่อนก็เลยมาที่วัด แล้วก็ อาทิตย์ที่สองอาทิตย์แรกทั้งอาทิตย์ที่แล้วนี่พอดีท่านแม่ชีไปที่เขาใหญ่ก็เลยไม่ได้เจอท่าน แล้วผมก็เลยมาอาทิตย์ที่สองอีก แต่มาแล้วก็พอฟังนี่ก็เย็นลงเยอะเลยครับ ครับผมไม่ทราบว่าผมมีกรรมมีเวรแล้วผมต้องทำตัวยังไงบ้างครับ
ผู้หญิงเขาไม่ได้รับความสุขจากโยมอะ แล้วถ้าเขาไปเจอคนที่แบบว่ารู้อารมณ์กันเขาไม่กลับมาหาโยมหรอก โยมปล่อยเขาไปเถอะ ทำบุญกับพระพุทธเจ้าร้อยครั้งไม่เท่ากับทำสังฆทานครั้งเดียวนะ ทำบุญสังฆทานร้อยครั้งไม่เท่ากับให้อภัยทานครั้งเดียวนะโยม
ให้ให้อภัยเขาใช่ไหมครับ
อืมอย่าให้เขาไปอยู่ด้วยกันเลยบอกไม่ต้องกลับมา ดีไหม
ตอน ผมว่าก็ดีเหมือนกันครับ ผมก็คือตอนนี้ผมเริ่มเริ่มปล่อยวางแล้วอยากไปก็ไปครับ
มันจะได้ไม่มันจะได้ไม่ละล้าละลังปล่อยเขาไปชีวิตใครชีวิตมัน
ครับ คือผมพยายามบอกว่าเขาผิดศีลกาเมนะผมก็บอกนะครับว่ามันไม่เจริญนะก็พยายามบอกว่า
ไม่ใช่โยมไม่โยมฟังแม่ชีไม่เข้าใจโยมให้ความสุขเขาไม่ได้
ครับ ครับ
โยมไม่โยมไม่รู้หรอกว่าอารมณ์ผู้หญิงเวลามันมีความต้องการขึ้นมามันแบบใครก็ได้นะ
ครับ
หน้ามันมืดเลยโยม ใครก็ได้ใครก็ได้ที่จะทำให้มัน ถึงที่สุดอะ
ครับ
แต่ผู้หญิงบางคนเนี่ยที่เขาที่เขาก็ต้อง เก็บความรู้สึกเอาไว้เก็บความรู้สึกเอาไว้พอเช้าก็ด่าผัวผัวก็ยอมไม่ด่าเพราะว่า ด่าเพราะว่าไม่เคยทำให้เสร็จ
อืม
ถึงจุดมุ่งหมายของเขาแล้วเขาผู้หญิงกับผู้หญิงด้วยกันเขารู้อารมณ์กัน
ครับ
แล้วเราจะไปฆ่าเขา เข้าคุกฟรีโยมปล่อยเขาเถอะ อะไร
ก็ให้คือไม่ต้องไปเลิกกับเขาใช่ไหมครับค่อย
เลิกเลยโยม
เลิกเลยใช่ไหมครับ
วิธีพูดให้ใครเลิกกันมันก็บาปนะแต่ว่าถ้าคิดถึงว่าในแง่ที่ว่าเขาไปไปมามาอย่างเงี้ยโยมก็ยังระแวงอยู่
ครับ ครับ ใช่ครับ
แล้ววันหนึ่งถ้าโยมควบคุมโทสะไม่ได้โยมไปฆ่าไปแกล้งเขาโยมก็ต้องไป อยู่ในคุกอยู่ในตารางมันก็ไม่คุ้มกัน
ครับ อดีตชาติผมเคยทำกรรมอะไรครับ
ไม่ใช่พูดได้มะ
ได้เลยครับ
โยมชอบข่มขืนนักโทษ กรรมจากที่โยมทำไว้ส่งผลมาว่าโยมไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องการหลับนอนกับผู้หญิง
ครับ แล้ว
โยมตื่นเต้นตลอดใช่ไหม
ครับ ขอถามข้อหนึ่งทำไมผมเวลาผมทำงานทำการเนี่ยทำไมไม่ไม่ค่อยสำเร็จตามเวลาที่กำหนดครับ
ไม่สำเร็จสักเรื่องเลยโยม
ครับไม่สำเร็จไม่สำเร็จสักเรื่องครับ
ใช้หน้าที่รับขู่เข็นผู้อื่นไว้ ในอดีต
ครับ
ส่งผลมาในปัจจุบันไม่ว่าจะทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ สมมติว่าโยมดูแลนักโทษมันมีเป็นกะ
ครับ
นักโทษผู้หญิงมันมีเป็นกะ ถึงเวลาโยมเข้าไป บังคับขืนใจเขา
ครับ
เดี๋ยวส่งผลมาว่าพอโยมมันเนี่ยมันมีครอบครัว โยมไม่ได้บกพร่องอะไรเลยนะหน้าที่การงาน ครอบครัวทุกอย่างดีหมด
ครับ
แต่ทำไมอยู่ๆแล้วเขาเบนเข็มไปทางที่เราอับอาย
ครับ
ทำให้เราอับอายใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โยมโยมจะโยมเสียฟอร์มตรงที่เขาไปรักผู้หญิงอะ
คือมัน เสียเหลี่ยมอะครับ
ไม่เหลือเหลี่ยมแล้วโยม <laughs> ไม่เหลือแล้วแล้วก็ปล่อยเขาไปเถอะค่ะ
ครับ ครับ
โยมยังห่วงอยู่
คือก็ห่วงเขาอยู่ครับคือในฐานะเพื่อนด้วยครับ
ปล่อยเขาไปเถอะถ้าเรารักเขาเราก็ต้องให้ในสิ่งที่เขาชอบอะเนอะ
ครับ
ปล่อยเขาไปเถอะไม่ใช่พูดให้ใครเลิกกันไม่ได้
ครับ ครับ
แต่โยมเลิกเขาเถอะ
ครับ ขอบพระคุณครับ